ครับผมเคยิ่งเจริญเครดิตครับ ช่วงเย็นก็เอารอกตัวเล็กๆ นี่ขนาดรอกนะครับ เท่าไฟแช็กเลยครับ เป็นไซส์ขนาดเบอร์ 500 นะครับ มาให้เลือกชมกัน ตัวนี้เป็น ของอาชิโน่ครับ เบอร์ 500 นะครับ ตัว spool เนี่ยเป็น โลหะนะครับ spool เป็นโลหะ ตัว body เป็นกาไฟแขน โลหะนะครับ เล็กๆ ตัวเล็กๆเลย นี่สายสปิวนะครับ สายสปิวสายต้องการความหวานหวาน ต้องการเล่นปลาแบบ ลุ้นๆนะครับ นี่ เอาไปเลยนะครับ ตัวนี้บอกสายมาจุดสายที่ เดี๋ยวนะครับ ไหนล่ะ จุสาย 8 ปอนด์นะครับ 8 ปอนด์ที่ 70 หลาครับ 70 หลา เอากล่องมาดูเลยดีกว่าเนาะ ลูกปืน แบริ่งนะครับ แบริ่ง4บวก1แบริ่งครับผม รอบ 4.8 ต่อ 1 ครับ นี่ รอบ 4.8 ต่อ 1 นะ ที่จะตกสายหวานๆนี่ กิ้งปิงกรุงกริงเลยแบบน่ารักมากครับรอก ใช้ได้เลยครับ นี่ แขนปรับเปลี่ยนเป็นซ้ายขวาได้นะครับ หมุนลื่นนุ่มลื่น smooth มากครับ แบริ่งเป็นแบริ่งกันกลับแล้วนะครับ เป็นตลับแบริ่งกันกลับหยุดแล้วหยุดเลยนะครับนี่เห็นไหม ก็ สมราคาครับและคุณภาพของเขาก็ แบบเหมาะกับราคามากครับ เพราะว่า ตัวนี้ก็เป็น spool เป็นโลหะ แขนโลหะ ทนทานแน่นอนครับ ตัวกันกลับ ก็เป็นตลับ แบริ่งแล้วด้วยนี่ดีดเด้งๆเลยหน้ารอก ครับสวยงามครับตัวนี้ มากันประมาณ 5 ตัวนะครับให้นานามาเลือกชมกัน จะรับกี่ตัวก็ลองทักกันเข้ามานะครับ ฝากไว้ครับกับอาชิโน่เบอร์ 500 ครับ